เข้ามานี้เราอยู่ในเกมไอ ที่ไม่ใช่เกมไอ ดวงตาเกมเพิ่มความ horror เลือกตัวละครว่ะ เคยอยากจะพูดเกี่ยวกับธุรกิจ บุกรุกนี่ไหม <coughs> ตรวจสอบแล้วคุณจะได้20ถุงโอเคค่ะคุณจะมีอะไรอีกไหม <coughs> สร้างแผนที่ที่ไม่ยากมาก ออกจากระบบโอเค โอ้ เกมไอชื่อในเกม Roblox ไม่มาอีกอะ <coughs> อุ้ยไฟกระพริบว่ะ อุ้ย ใครทำไมมาอยู่ในห้องนี้กันไอห้องนี้มันเป็นห้อง อ๋อ ผลัก the door เพื่อเปิดประตู เป็นไงทุกคนไม่ได้อ่านภาษาอังกฤษอ่านภาษาไทย <coughs> เฮ้ยอายว่ะ เฮ้ยเหมือนมากเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยว มันเหมือน มันเป็นเวอร์ชั่นเก่านะ รู้สึกว่า เหมือนเวอร์ชั่นเก่ามากประตูสี่ประตูฮะทุกคน ที่ว่าเหมือนเวอร์ชั่นเก่า อุ้ยไม่มีอันนี้ ดูไอได้ไหมได้นะ พูดเป็นเล่นนะ พูดเป็นเล่นไปถ้าดูไอได้2ถุงแล้ว แล้วถุงมันจะมีพอกันไหมเนี่ยมีตั้งเยอะ โอเค คุยนี่ไงแปลว่าถุงมันมองเห็นไม่เหมือนกัน ผมเป็นไข้นะทุกคน <coughs> มาเนี่ยวะ โหเสียงใกล้มาก เสียงใกล้มาก ไปแล้วอ่ะ หุย มีคนตาย อุ้ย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  มึงกินมึง โอ้โหศูนย์ถุงอย่าบอกนะ อยู่ไหนไอ้ผีอะอยู่ไหน อุ้ย <coughs> ผีวิ่งเร็วจัดอะพูดจริง โอ้ย โอ้ยยังขึ้นวิ่งอยู่เลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่ละไม่ใช่ละเอาจริง โอ้โหไม่ใช่แล้วเก็บถุงไม่ได้โอเคได้ละ มาอีกแล้ว อุ้ยเฮ้ยมึงอย่าเปิดประตูไว้ดิ เฮ้ย โคตรหลอนนะทุกคน โอ้ยแสงไฟไม่ค่อยเยอะ โอเค ปรับแสงมือถือเอาก็ได้ฮะทุกคน บ้าหรือเปล่า กระสือมันเปิดประตูเองได้ฮะ ตกใจหมดเลย ชิบหายละ ชิบหายละ อย่าเปิดนะ อุ้ยมืด โอเค เฮ้ย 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 มึงอย่าเข้ามาห้องเดียวกันกับกู อย่าเข้ามานะ ไปแล้วอ่ะ โอเค ตรงนี้มีถุง แปลว่ามันเห็นถุงไม่เหมือนกัน ฮะ ใครเปิดอะไร <coughs> ยากกว่าเล่นเกมไอปกติอีก โอเค ห้องนี้มีถุงไหม ไม่น่าจะมี กุญแจ กุญแจชั้นใต้ดิน ว้าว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  เฮ้ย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  แดะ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 ไปสองคนเมื่อกี้ทุกคน ผมต้องผ่านให้ได้อะวันเนี้ย ฟุบ ยากกว่าเล่นเกมไออีก อุ้ยมันอยู่ชั้น3อุ้ย เวรละ ตุยเลยอ่ะ อย่าพิมพ์หัวเราะนะ ไม่เป็นไร ผีมันอยู่ชั้นบน เห็น <coughs> เมื่อกี้ เขียนลงไปชั้นล่างแล้วว่ะ เก็บ เข้าห้อง โอ้โห เกือบไม่รอดแล้วเรา โอเค แย่ละ แย่ละ มันเข้ามาได้ปะเนี่ย 3i มีช่องแชทฮะ มันเข้ามาได้เปล่าเนี่ย แย่นะ เฮ้ย มันไปแล้วอะ โอเค ไม่มีเลย <coughs> ไม่มีเลยบอกตรง เก็บ อ่ะฮะ หยุด เดี๋ยว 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 มันจะออกมาไหมเนี่ย มันจะมาหรือเปล่าเอ้ยติดอะไรอะ เงียบไปแล้ว เปิด คุณต้องมีคุณสมบัติวะ ลงไหมครับลงข้างล่าง สวยงาม อุ้ย ตกใจ มีอะไรอีกไหมไม่มี ฟ้าผ่าโคตรอันนั้นน่ะ มาแล้ว11ถุง12ถุง เดี๋ยวมันสามารถดึกวิ่งได้ตลอดเวลาเลยเหรอ โกงจัด นี่คือสาเหตุที่ทำไม ผีกระสือถึงวิ่งเร็วใช่ไหมเนี่ย รู้สึกว่าจะเงียบไปแล้วอ่ะ <coughs> ตรงนี้มีถุงนิดหน่อย เป่าเทียน ฟู่โอ้ยเสียงเหมือนเกมจริงเลย อ๋อให้เปิดประตูไม่ได้ อย่าขึ้นมาได้ไหม มันขึ้นมา โอ้ยต้องลงไปชั้นใต้ดินเองใช่ไหมเนี่ยมันไปแล้ว โอเค มันอยู่ไหนก่อนตอนนี้ ต้องวัดดวงเอาใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย มันขึ้นไปข้างบนว่ะ ไปแล้วไปแล้ว โอ้ยนี่เวอร์ชันเก่าจริงด้วย เอ้ย ประตูเปิดไม่ได้ ปิดปิด เฮ้ยไอเวนเอ้ยประตูตรงนั้นมันเปิดไม่ได้เว้ย กล่องมันยังสั่นอยู่เลยอะ ไม่นะ วิภาพมันกลายเป็นขาวดำแวบหนึ่ง โอเค ไอ้หนู ไม่ใช่ละ ประตูนี้มันต้องเปิดแล้วปิดเอง เฮ้ย โอ้ กล่อง โอ้โห ตอนแรกนึกว่ากล่องไม่สั่น ที่ไหนได้ อุ้ย มันเดินไปละ ไม่มาว่ะ รอกล่องหายสั่นก่อนนะ เราค่อยออกไป หายสั่น ไม่หายสั่น มันยังสั่นอยู่ ไอ้หนูนี่ก็ร้องจังเลย เฮ้ย หายแล้วอ่ะ อีกหนึ่ง 18 19 20 ตรงนี้ได้ไหม อุ้ย ได้จริง กลับไปห้องนั้นก่อน กลับมาห้องนี้ก่อนทุกคน โอ้โห ถ้าเป็นเกมอายนี่คุณชนะไปแล้ว วิ่งเลย วิ่ง วิ่งต่อจริง วิ่ง วิ่งยาวเลย โอ้ย เหี้ย จบไหม <coughs> โอเคทุกคน ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วย <coughs> รู้สึกว่าจะมีผีแค่ตัวเดียวนะทุกคน โอเค บ๊ายบาย